ณ วัดเขียนเขตพระอารามหลวงจังหวัดปทุมธานี เป็นศูนย์กลางการถ่ายทอดสดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และบำเพ็ญจิตตภาวนา ถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ พระธรรมรัตนาภรณ์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่ง เจ้าอาวาสวัดเขียนเขตพระอารามหลวง ประธานกรรมการบริหารกลาง ขับเคลื่อนโครงการวัด ประชารัฐสร้างสุข เป็นประธานสงฆ์ และนายสมคิดจันทมฤก ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีธีรพล โชคนำชัย นายอำเภอธัญบุรี นางสาวอภิสราเกตอิน นายอำเภอคลองหลวง นายปราณสุวีอาวอารามรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนา จังหวัดปทุมธานี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ คณะครู เครือข่ายโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข และประชาชน เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งตลอดพิธีกรรม ได้มีการถ่ายทอดสดผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ จากศูนย์กลางพิธี ไปยังหน่วยงานที่จัดกิจกรรมของเครือข่ายองค์กรภาคี ความร่วมมือดำเนินงาน โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ในระดับจังหวัด ระดับอำเภอ ระดับตำบลทั่วประเทศ ให้ได้บำเพ็ญบุญ และสร้างความดีโดยพร้อมเพรียงกัน นอกจากนี้ยังได้จัดกิจกรรม รวมพลังสร้างสัปปายะสู่วัดด้วยวิถี ห้า สอ Big Cleaning Day โดยพระเดชพระคุณ พระธรรมรัตนาภรณ์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่ง เจ้าอาวาสวัดเขียนเขต พระอารามหลวง ท่านประธานสงฆ์ ได้กล่าวให้โอวาท ก่อนที่ผู้ร่วมกิจกรรมจะได้แบ่งหน้าที่รับผิดชอบ และลงพื้นที่ปฏิบัติงาน Big Cleaning ตามแผนงานเพื่อพัฒนากายภาพของวัดให้เป็นสถานที่สัปปายะ เป็นแหล่งเรียนรู้ทางพระพุทธศาสนา และเป็นรมณียสถาน อันเป็นความสงบทางจิตใจ ของพุทธศาสนิกชนสืบไป ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เป็นการส่งเสริมให้เกิดการขับเคลื่อนกิจกรรมและองค์ความรู้ ห้า สอ ไปสู่การปรับปรุงสภาพภูมิทัศน์ การจัดการสิ่งแวดล้อม การรักษาความสะอาดภายในวัดให้ถูกต้องตามสุขลักษณะ และการพัฒนาการเรียนรู้ทางสังคมวิถีพุทธ
การทำครั้งนี้ก็เพื่อให้เป็นไปตามหลักสัปปายะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นไปตามหลักพันธกิจ ที่กำหนดไว้สามประการก็คือการพัฒนากายภาพ ให้วัดมีความสะอาดให้มีวัดมีความร่มรื่น เป็นสัปปายะสำหรับผู้ที่จะเข้ามาปฏิบัติธรรมว่าจะสะอาดร่มรื่นได้ก็ต้องอาศัยสังคมที่อยู่รอบวัด สังคมที่อยู่รอบวัดก็มี เทศบาลบ้างกำนันผู้ใหญ่บ้านบ้างรพสตบ้างโรงเรียนบ้างและชุมชนต่างๆบ้างก็มาร่วมกันทำกิจกรรมในสถานที่สำคัญก็คือภายในวัด ให้มีความร่มรื่นให้มีความสะอาดเพื่อนำไปสู่ประการที่สามพันธกิจข้อที่สามก็คือการพัฒนาจิตและปัญญา เมื่อเรามีสถานที่สะอาดดีแล้วเนี่ยเราก็สามารถจัดกิจกรรมในการ สวดมนต์ไหว้พระเจริญจิตภาวนาหรือศึกษาเล่าเรียนภาคปฏิบัติได้ เพราะนั้นกิจกรรมดังกล่าวนี้เนี่ยเป็นไปเป็นไปตามภายใต้โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ซึ่งเราได้ทำขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลครั้งนี้เป็นครั้งที่หนึ่งประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็จะมีครั้งต่อไปก็คือวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระพันปีหลวงและ วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบรมชนกนาถ ในวันที่ห้าธันวาคมอีกส่วนหนึ่งด้วย นะแล้วก็ขอบคุณขอบใจ ท่านทั้งหลายที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้ทั่วประเทศและต่างประเทศ ในไว้ณโอกาสนี้ด้วย